สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Lachulife ค่ะ รายการที่จะบอกเล่าเรื่องราวของสุขภาพและความงามในดินแดน Health and Beauty Land จาก Lachulegroup ค่ะ และสำหรับรายการของเราในวันนี้นะคะ จะมีสาระดีๆอะไรที่น่าติดตามกันบ้าง ไปพบกับตัวอย่างรายการในวันนี้กันค่ะ และพบกับช่วง Way to Success ค่ะ เส้นทางสู่ความสำเร็จกับ Lachulegroup ของเราค่ะ ลาชูเล่ธุรกิจที่คุณร่วมเป็นเจ้าของได้ค่ะ บันไดสู่ความสำเร็จเริ่มต้นได้ที่นี่นะคะ ติดตามกับสาระดีๆ และเนื้อหาในวันนี้จะมีอะไรกันบ้างต้องไปติดตามค่ะ
Mobile Center คือศูนย์กระจายสินค้า นะครับ ศูนย์นี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับเพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องกับเรา เรานะครับเป็น แม่ทีมอยู่ข้างบน เรามีลูกทีมอยู่ข้างล่างเวลาเราเป็นลูกทีมเราก็มีแม่ทีมอยู่ข้างบนนะครับเราอยู่ตรงกลางลูกทีมเราอยู่ข้างล่าง เวลามีโมบายเราสามารถไปใช้บริการในการซื้อขายสินค้าผ่านโมบายที่เรามีระบบออนไลน์ในการควบคุม ออนไลน์คืออะไรออนไลน์คือเวลาไปซื้อที่นั่นปุ๊บคะแนนเข้าผ่านระบบคอมพิวเตอร์ของบริษัทเลย ระบบพวกนี้มีมาตรฐาน แล้วมันจะทำให้เรารู้ว่าเราทำงานง่ายขึ้นด้วยการใช้ระบบผมจะพูดตลอดเวลาย้ำเสมอว่าเรามีสินค้าที่ดีมันเหมือนกับมีอาวุธที่ดีในการไปเปิดตลาดไปบุกตลาดครับแต่โมบายเปรียบเสมือนกับคลังแสงครับ ถ้าเรามีอาวุธเยอะแยะเป็นคลังแสงเราไปทำธุรกิจเราไปบุกทำการรบที่ไหนรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งไหม ชนะแน่ๆแต่เราไม่รู้จักเลยว่ามันใช้ยังไงเราเอาขีปนาวุธแล้วเอาขว้างคน สู้เขาได้ไหมครับ ไม่ได้เหมือนกันครับผลิตภัณฑ์หรือสินค้าของบริษัทมีหลากหลายชนิดเราเองเราต้องศึกษาหาความรู้กับมันด้วยคราวนี้มาดูโมบายนะครับ หลักการของโมบายของเรานะครับก็คือให้สมาชิก สามารถมีโอกาสในการเปิดโมบายได้ โมบายคือสต็อกส่วนตัว ที่จะนำไปจำหน่ายให้กับทีมงานในระยะแรกนะครับระดับแรกนะครับก็คือระดับตำบล นะครับเป็นโมบายขนาดเล็ก คุณจำหน่ายได้เฉพาะสายงานตัวเองเท่านั้น แต่เราไม่เอาวิธีโบราณแล้วเปิดบิลชั่วคราวแล้วก็ถือกลับไปเปิดบิลชั่วคราวแล้วถือกลับไปไม่เอาละ เราเปิดบิลผ่านระบบคอมพิวเตอร์ของบริษัทนะครับเชื่อมผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วเปิดข้อมูลจะถูกโอนเข้าบริษัทที่สำนักงานใหญ่เลย เข้าระบบคอมพิวเตอร์กลางของเราแล้วเก็บข้อมูลไว้นะครับเมื่อโมบายทำธุรกรรมเสร็จสมบูรณ์คะแนนเข้าให้เลยครับคนคนนั้น ดีไหมดีไหมครับเพราะฉะนั้นลูกทีมเราก็จะสามารถเช็คคะแนนได้เข้าใจรู้เรื่องรายละเอียดทั้งหมด อย่างนี้เราทำงานง่ายไหม ไม่ต้องมาเปิดบิลชั่วคราวเสร็จแล้วกลางคืนมานั่งเปิดบิลจริงเอามาส่งบริษัทขั้นตอนเยอะแยะไม่ต้องเลยครับเปิดทำทีเดียวแล้วทำธุรกรรมทางการเงินผ่านเข้ามาที่สำนักงานใหญ่ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับโมบายในระดับตำบลนะครับเรามีผลตอบแทนให้กับคนที่ดูแลตรงนี้นะครับศูนย์โมบายนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ จากบาท นะครับเป้าหมายของเราอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อเดือน ถ้า สี่เปอร์เซ็นต์ ของ ห้าหมื่น คือ ห้า สี่ ยี่สิบ ก็คือ สองพัน บาทเอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายเป็นค่าขนมนะครับถ้าองค์กรเราซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้วในองค์กรเราเราเปลี่ยนองค์กรเราลูกทีมเรามาซื้อที่โมบายเราเราบริหารจัดการได้ไหมครับ ลูกทีมเรามาที่โมบายเราแล้วมาคุยกับเราได้รับข่าวสารได้รับข้อมูลใกล้ชิดมากขึ้นไหม ใกล้ชิดมากขึ้นแล้วก็ขยายได้มากขึ้น พอลูกทีมเรามาเป็นมาโมบายเราบ่อยๆแล้วลูกทีมขยายองค์กรได้ แล้วไปเปิดโมบายเหมือนกัน แล้วไม่มาซื้อที่โมบายเราเราควรดีใจหรือเสียใจ ดีใจหรือเสียใจครับ ทำไมอะเราไม่ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ น่ะทำไมถึงดีใจ แสดงว่าลูกทีมเติบโต แล้วเขาขยายขึ้น ถ้าเรามีโมบายของเราแบบนี้เป็น สี่เปอร์เซ็นต์ แต่เรามีลูกทีมอยู่ข้างล่างเรามีโมบายอยู่ข้างล่างอีกสิบโมบาย เราเป็นแม่ทีมอยู่ข้างบนสบายไหมจ๊ะตัวเอง สบาย นะครับเพราะว่าโมบายเขามีหน้าที่รับผิดชอบตัวเอง ในการที่จะมีองค์กรซื้อในระหว่างเดือนประมาณ ห้าหมื่น บาท นะครับถ้าเรามีองค์กรแบบนี้เชื่อมต่อลงไปข้างล่างเราคิดว่าองค์กรเราเข้มแข็งไหม เข้มแข็งทุกเดือน ระบบการตลาดเครือข่ายของลาชูเล่เราไม่เน้นให้ซื้อเยอะๆด้วยเงินจำนวนมากนะครับ เราต้องการให้องค์กรเนี่ยบริโภคสม่ำเสมอเป็นประจำทุกเดือนในจำนวนไม่มาก เรามีองค์กรเยอะแยะเลยเป็นหมื่นเป็นแสนคนแต่ทุกคนบริโภคคนละไม่เยอะ เราคิดว่าเราเป็นแม่ทีมได้สตางค์ไหม ได้ มันเป็นองค์กรรวมนะครับเราต้องมีคนเป็นจำนวนมาก แต่โมบายของเรายังคงแยกนะครับเนื่องจากเรามีสองบริษัทร่วมกัน lachuleasia กับ lachulecosmetic ถ้าเปิดโมบายก็เสมือนหนึ่งเปิดได้เพียงแค่หนึ่งโมบาย นะครับเช่นเราเปิด lachuleasia นะครับเราก็จะมีสินค้าของ lachuleasia ที่ทำโมบายได้ แต่ถ้าจะเปิดของ lachulecosmetic ก็ต้องมาเปิดเพิ่มอีกหนึ่งโมบาย นะครับ เปิดโมบายกี่บาท จ่ายในการเปิดโมบายคือ ห้าหมื่น รับสินค้าที่เราเลือกเอง ห้าหมื่น บวกกับสินค้าที่บริษัทจัดให้นะครับอีก สามหมื่น จัดให้ไปเลยเราก็จะมีสต็อกอยู่ แปดหมื่น ในการหมุนเวียน พอมีสต็อก แปดหมื่น หมุนเวียนมีคนมาซื้อเราก็สามารถที่จะขายออกไปได้ นะครับในระหว่างเดือนเราต้องการเพิ่มก็โทรมาแจ้งบริษัทแล้วก็โอนเงินเข้ามาแล้วก็บริษัทส่งกลับไปที่ mobile นะครับระบบก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นและคะแนนขึ้นไปสู่ระบบนะครับไม่ใช่เดือนเดียวเราขายของได้แค่ แปดหมื่น ไม่ใช่นะครับมันอยู่ที่รอบว่าเราจะวนได้เท่าไหร่ ถ้าเราวนได้เร็วกลับไปถึง mobile ปุ๊บขายทีเดียวหมด แปดหมื่น นะครับเอาบิลเปิดผ่านระบบคอมพิวเตอร์บริษัทเรียบร้อยก็สามารถที่จะโอนเงินและรับของกลับเข้าไปใหม่หมุนเวียนต่อไปได้อีกนะครับถ้าเรามีลูกทีมเป็นแบบนี้เป็น mobile แบบนี้หลายๆทีมใต้เรามันไหม <sighs> มันระเบิดเลยนะครับ อยากเป็นสมาชิก <laughs> เพราะมันมันจริงๆนะครับ คราวนี้เรามาดูคุณสมบัตินะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญครับทำไมต้องมีคุณสมบัติ ถ้าเราปล่อยให้ใครทำก็ได้ มาเป็น mobile สมมุติผมไม่รู้ละ Lachule มี mobile พอดีผมมีสตังค์ห้าหมื่นฝากอยู่ธนาคารแล้วผมปล่อยบริษัทปล่อยให้เขาเป็นได้เขามาถึงเอาเงินห้าหมื่นไปเอาสินค้าไปแล้วก็ใช้ระบบออนไลน์แต่เขาไม่มีเครือข่ายองค์กรเลยเขาเป็นเริ่มจากศูนย์ไม่มีคนเลย เราว่าเขาโอกาสสำเร็จมีไหมขายเดือนละห้าหมื่น มันจะเป็นไปได้ยากครับแล้วมันจะส่งผลปัญหามากกว่าที่จะเป็นประโยชน์นะครับจึงจำเป็นต้องมีคุณสมบัติครับ คุณสมบัติของตำแหน่งที่จะเป็น mobile ได้ถ้าเป็น Lachulecosmetic ต้องเป็นตำแหน่ง Bronze Star ขึ้นไป นะครับ Bronze Star เราคาดหวังว่ายังไงยังไงจะมีเครือข่ายในองค์กรตัวเองมากกว่าสี่สิบคนอยู่แล้ว นะครับสี่สิบคนมีแน่ๆ lachuleasia จะเป็นตำแหน่ง manager ขึ้นไป ตำแหน่ง manager ก็น่าจะมีองค์กรมากกว่าสี่สิบคน นะครับเพราะฉะนั้นคนคนนี้ที่มาเป็น mobile เราคาดหวังว่าโดยพื้นฐานอันที่หนึ่งเขาต้องเข้าใจและรู้จักธุรกิจเครือข่ายแน่ๆอันที่สองก็คือเขาต้องรู้จักผลิตภัณฑ์ถูกไหมครับมีตำแหน่งขึ้นมาเป็นแม่ทีมเป็นผู้นำได้ไม่รู้จักผลิตภัณฑ์เลยเป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความคาดหวังของเราว่าเขาต้องรู้จักผลิตภัณฑ์นะครับต้องรู้จักธุรกิจเครือข่ายจึงจะเหมาะกับการเป็น mobile ครับและ mobile คือคลังแสงคืออาวุธที่มีแสงยานุภาพในการที่เราจะขยายตลาดได้มากขึ้นนะครับ พอเราพัฒนาตัวเองจาก mobile ในระดับตำบลมาเป็นระดับอำเภอนะครับเปอร์เซ็นต์เราก็ได้มากขึ้นจาก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่งกับคุณสมบัติตรงนี้ก็จำเป็นต้องสูงขึ้นครับ เป็นตำแหน่งใน Lachulecosmetic ก็คือ Silver Star แล้วในตำแหน่งของ lachuleasia ก็คือ Director นะครับหรือผู้อำนวยการ องค์กรองค์กรเครือข่ายตอนนี้เรายังไม่ได้ไม่ได้ระบุนะครับแต่อย่างน้อยๆต้องมีประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย รายอยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนี้ระบบตรงนี้พร้อมนะครับแต่เรายังไม่เปิดให้ให้ทำ เราจะให้ทำทุกคนต้องมาเริ่มต้นในระดับตำบลก่อนนะครับ อยู่ๆปุ๊บไม่เรียนป หนึ่ง เราขึ้น มัธยมเลยได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับเราอาจจะหกล้มเราอาจจะพลาดได้เพราะฉะนั้นเราต้องซ้อมเรื่องตำบลเนี่ยให้มันสมบูรณ์ก่อน แล้ววันที่เราซ้อมตรงนี้สมบูรณ์เรียบร้อยแล้ว เป็นตำแหน่งอันนี้มันจะหมูมากๆนะครับหมูมากๆแล้วเราก็จะเติบโตได้อย่างรวดเร็ว นะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับสำรวจตัวเองว่ามีคุณสมบัติหรือเปล่านะครับเป็นตำแหน่งตามที่ระบุไหมมีองค์กรสี่สิบคนหรือไม่ องค์กรสี่สิบคนคือองค์กรที่ active นะครับ เข้าใจคำว่า active ไหมครับ active แปลว่ายังหายใจอยู่ <laughs> ยังหายใจอยู่ยังมีการซื้อขายอยู่เป็นประจำยังบริโภคสินค้านะครับสี่สิบรายยื่นเอกสารสมัครนะครับให้พร้อมเตรียมเงินและอุปกรณ์เซ็นสัญญาชำระเงินและพร้อมรับสินค้า แค่นี้นะครับหลังจากนั้นบริษัทก็จะให้ท่านมาอบรมวิธีใช้โปรแกรมแล้วก็ให้ username กับ password เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์หลักของบริษัท เราก็จะบริหารจัดการได้นะครับเป็นศูนย์ mobile อันนี้ง่ายมากนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับนะครับสำหรับ mobile ระดับตำบลก็คือ Lachulecosmetic มียอดสั่งซื้อและโอนเงินผ่านศูนย์มากกว่า ห้าหมื่น ตั้งเป้าคือ ห้าหมื่น หมูไหม หมูสื่อมวลชนบอกหมูมากมันง่ายมาก mobile ที่นี่ lachuleasia เหมือนกันครับหลักการเดียวกันก็คือออกบิลและโอนเงินผ่านศูนย์ ห้าหมื่น บาทเหมือนกันนะครับ ผมยกตัวอย่างในการจินตนาการนะครับว่าผมจินตนาการตลอดว่าผมเป็นสมาชิกผมจะทำยังไงนะผมจะบริหารจัดการองค์กรยังไงผมจะ recruit ยังไงนะครับถ้าเกิดผมยังคิดแบบสมาชิกคิดไม่ได้มันก็จะไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นผมจึงไปลองคิดว่าถ้าผมเป็น mobile ผมมีลูกทีมห้าสิบ สี่สิบคน สี่สิบคนนี้ซื้อตลอดบริโภคตลอดเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทซึ่งไม่เยอะเลยผลิตภัณฑ์เรามีเยอะแยะอย่างเงี้ยหมูมากนะครับเพราะพอเวลาเป็น หนึ่งพันห้าร้อย สี่สิบคน หกหมื่น อยากเป็นสมาชิกนะครับแต่คงเป็นไม่ได้นะครับได้แต่มโนไปเรื่อยๆนะครับแต่ตัวนี้มันจะเป็นตัวบอกว่าเฮ้ยเพียงแค่เราทำง่ายๆแบบนี้เราก็จะเป็นโมบายได้แบบง่ายๆนะครับ คราวนี้เรามาดูครับผมก็พยายามนึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราเป็นสมาชิกเนี่ย เราอยากจะมาลงทุนไหมนะใช้เงิน ห้าหมื่น มาลงทุน นะครับยอดผ่านศูนย์เดือนละ ห้าหมื่น มีรายได้ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับ สองพัน บาท ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารตอนนี้ถ้าออมทรัพย์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อีกหน่อยเอาเงินไปฝากผมว่ามันคิดตังเรา ในอนาคตนะนอกจากไม่ให้ดอกเบี้ยมันยังคิดค่าเราเก็บเงินให้เราอีก ฝากประจำหนึ่งปีหนึ่งปีคือเอาเงินไปไว้กับธนาคารแล้วไม่เอาออกหนึ่งปีได้ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ เราเอาเงิน ห้าหมื่น ไปฝากธนาคารมันเอาเงินเราไปทำอะไรไม่รู้ครบหนึ่งปีมันให้เรา หนึ่งพัน บาท เจ๋งไหม <laughs> แต่เรามาเปรียบเทียบเพื่ออะไรเรามีเงินเย็นๆนะครับอยู่ในกระเป๋า ห้าหมื่น เอามาลงทุนทำโมบายโดยการจำหน่ายสินค้าผ่านองค์กรของเราได้ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ต่อปีก็จะเป็น สองหมื่นสี่พัน บาทเท่ากับ สี่เปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ยี่สิบสี่ เท่าของดอกเบี้ย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีทีมงานนะครับที่มีสายงานอยู่แล้วมีสมาชิก active อยู่ สี่สิบ คนทำอย่างนี้ยังไงก็มีแต่ดีครับแล้วเราก็จะมีลูกค้าประจำใช้ผ่านศูนย์และทำงานง่าย ประตูแห่งโอกาสเปิดแล้วคุณเห็นหรือไม่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับมันมีโอกาสเห็นไหมครับ เห็นเห็นเห็นอยู่ตรงนี้สามคนเห็นไหมเห็น นะครับโอกาสเนี่ยนะครับเขาบอกว่าไม่มีใครมาบังคับเราได้นะครับเราเองเท่านั้นที่จะเป็นคนกำหนดนะครับ คุณทำได้ครับถ้าคุณเห็นโอกาสและคุณตัดสินใจขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จครับ